ก่อนนะโอ้กลางเดินเต็มเลยมาไม่เป็นไร สี่ตัวเลย
ดาวสอง
หมดตี้
ใต้ตีนมีอีกไหมใต้ตีน
หมดเลยว่าไม่ไง
ใช่ มันตายเลยตัวเนี้ยตายเลย
เดี๋ยว
พอดเบิร์ตีเลยเหรอเจ้าก็จะกึ่งกึ่น บอสได้ตั้งตู่เลยอ่ะมาปุ๊บเขาก็ลอยมาเลยอ่ะ เขาก็เคยโดนแบบนี้เนาะแต่ว่ากระสุนอยู่ได้แบบเนาะเจอแบบนี้เนาะ เออนี่ละตามให้ตามมันวะเออแบบนี้แม่เขาโดนมาตายเลยบอสได้ตั้งตู่เลย
มีตัวมาครับมีตัวมามีตัวมา
บาเลต
ตัวมาตัวมา
อีตัวมา
บ้านแอลบ้านแอลครับ
บ้านแอลบ้านแอลบ้านแอล
เอลไหนเอลนี่บ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
พบศัตรูแล้ว
ไม่ได้
คืนบ้านเดียวไปอยู่ไหนอ๋ออยู่ นี่ยังรถเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
เห็นได้นะ
ไปใส่ละไปใส่ละ
ทีนี้ยังไง
ไปนู้นน่ะไปนู้นน่ะมันวิ่งไปฝั่งนู้นน่ะ
มีห้อยตีนอีกนะมีห้อยตีนนะเดี๋ยวนะ มาจากตัววะคือห้อยตีนเก่าวะ
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว
ทำอะไรอะไรกันมี
มีไอ้บอล
สวย
ได้อยู่ในไกลแบงไหนนะเออพี่ตัวพี่ตัวพี่ตัว
มีตัวอีกมีตัวอีกมีตัวอีก
75 75 75โอ้ยกำลังจะกินเห็ดละโงก
นี่ ตายเลยตายเลยตายเลยตาย
อย่าพวดอย่าพวดเธอหนานะป๊าดมันปืนแห้งๆว่ะ
โอ้ก็แตกเลยว่ะ
ปืนแห้งเดียวปืนแห้งบุ๊บพุ่นอ่ะ ก็ดำปื้อไว้ มันหลาย
มีคนใส่มา
มีตัวขับรถ
ไหมเออ
มีคนใส่มา
มีตัวขับรถข้างหน้าข้างหน้า
ขี้เกียจหรือเปล่า มีสองตัวนะ
ตัวแล้ว
สามตัวว่ะ เอาไปแสนนึงนะ
รถตีแล้ว
บอตีเลย
แล้วแล้ว
<laughs> โอ้ยหัวตีอีกแล้ววะ โอ้ยสุมนันบอก เมียมึงเอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยพวกนี้มันก็ตึงเกินไปแล้วนะเฮ้ยต้องปราบดีกันอยู่ว่านะเพียของบางหลายสู
ของอยู่นี่
ไปสาม
เอ้ย อัพให้มันเต็มไปอัพเขาได้เต็มไปอัพให้มันเต็มทุกคนเลย
ครบแล้วครบแล้วนะ เต็มเลยนะ
เต็มแล้วเต็มแล้ว
โมเมนต์ผู้เฒ่าทำงานไงผู้เฒ่าที่เกมนะ
<laughs> เขาต้องตั้งแก๊งเขาเป็นแก๊ง ผู้เฒ่าเล่นเกมที่บอกว่าเนาะเออแก๊งผู้เฒ่าสิเนาะ แก๊งผู้เฒ่าเล่นเกมนี่นะแบบต้องคัดอายุนะเว้ยแบบ ต่ำกว่า10ต่ำกว่า20นี่บ่ให้เขาแก๊งเลย เสียระบบนะแบบเขาแก๊งบ่ได้ต้องเศร้าไปปลายเศร้าอาปาไปสิ มีตัวอัน150 150แล้วก็บ้านแอลครับ
ต้องชาติป่ะ
ขึ้นบ้านแอลแล้วขึ้นบ้านแอลแล้ว
แตกง่ายๆแตกนึง
ดาวสองดาวสองที่บ้านแอล
เสาไฟเสาไฟเสาไฟ
พบศัตรูแล้ว
บนดาวบนดาวบนดาว
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งบ้านแอลตัวหนึ่งเสาไฟดาวแล้ว
บนดาวดาวตัว
มันมี4ตัวมันมี 4ตัว
โบตี้ไหม โบตี้ไหม
หนึ่งดาวหนึ่งดาวครับหนึ่งดาว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ยัง
ตัวเดียวเลย
ดาวอยู่
หนึ่งดาวครับ
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
รถมาครับรถมารถ
น้องมองน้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 องมอง
ดาวดาว
เบิดปะ บักนอกหมอกแตกเลยนะเบิดตีแล้ว
ยัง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 นะยังนะน้องบอกยังมีนะยิงผมอยู่อะ
หมอกมันปากคาบอยู่แล้วตัวมันปากคาบแล้วน้องหมอกเมื่อกี้
นี่ดาวยังไงไหม
บักตรงก้อนขี้หินใช่ไหม
ไอ้ก็ก้อนหินตายนะมีนอกหมอกไอ้ตัวนึงอะยิงผม
19 ได้บ่มันน้อง
อยู่บ้านไม้ข้างหน้า
บ่รู้นะ
มาชุบแล้ว
แต่ว่าส่วนมากอาจจะรุ่นใหญ่นะรุ่นซาวอัพอัพอะ
เจ็บแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
พบศัตรูแล้ว
มันมีเข็มชุบตัวเองนะแบบนี้นะ
ผ่านตั้งแต่แลนออกมาแล้วบางนั้น
อุ้ยข้างบนยิงครับข้างบนข้างบน
บนพลิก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 พลิก
ไปไปคิด
ชุบเลยชุบเลย
มีสกัดให้แบบนี้นะ ตรงตัวเบอร์เลย
เพี่ไอ้ว่าบอกหลายขีดเอ้ยไม่เก็บเอาขีดศพเก้าตัวบ่
ศพเก่าศพเก่าแบบนี้ มีศพใหม่นะเมื่อกี้นี่ดาวตัวนี้
ไอ้กระสุนซื้อเมื่อกี้เขาจะกระสุนเขียวปะ ถึงไว้ถึงไว้ มันจะเกินไปนะ M60 นะฮะ แบบนี้อันแพทหน้านี่โดน nerf แน่นอนนะครับ
โดน nerf แน่นอนนะผมดูศพ
M60 วันนี้มองหนูบอกเมีย
มันต้องเนิบเนิบอยู่แล้ว
เหมือนแสบดากในไกนะ
เอาเสียบเหมือนเสียบดากอะไรเรียนดีๆโดน nerf ถ้าเบิกแผนหนาปืนนี่อย่างสิมาแรง
โอ้พยาบาล มาบอกว่าโอ้โห รักอยู่คนเดียววะ
สไนใครยิงสไน ฟังสะพานแหละฟังสะพานแหละทุก มีคนยิงสไนหน้าหลวงนะเก็บเสียงความ
สภาพสภาพ นี่
อ๋อ
พบศัตรูแล้ว
เหลือตัวเดียว มิดอยู่เว้ย
เอ้ยตายหมอก
สระฮาระเยสระแกปากคาบขีดินทวน โอ้ยนะเป็นจังไดเป็นเห็นมึงเคฟทั้งเครื่องเก็บทั้งไต